นวตราดอกเบี้ยเงินฝากหกข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท กับแคมเปญเงินฝากประจำทันใจ สิบสอง เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ฝากประจำดอกเบี้ยสูงต้องเงินฝากไทยเครดิตมั่นคงปลอดภัยมีแต่เพิ่มกับเพิ่มลองไปดูรายละเอียดได้นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยไปคำนวณกันเลย รายละเอียดบัญชีเงินฝากประจำทันใจที่มีระยะเวลาการฝาก สิบสอง เดือน สามารถที่จะรับดอกเบี้ยณวันที่ฝากและสามารถถอนดอกเบี้ยไปใช้ได้เลย โดยไม่ต้องรอครบกำหนด สิบสอง เดือนนะครับ สิทธิประโยชน์และเป็นจุดเด่นของตัวแคมเปญนี้นั่นเองนะครับ เงื่อนไขการฝากเปิดใช้ให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป ให้ผู้บริการให้บริการผู้ฝากประเภทบุคคลธรรมดาเท่านั้นไม่รับเปิดบัญชีร่วมบัญชีและบัญชีหรือนะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำและฝากต่อเนื่องเอ่อฝากเมื่อครบกำหนดนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทนะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะครับ แล้วก็ต้องฝากให้ครบ สิบสอง เดือน การจ่ายดอกเบี้ยทันใจเมื่อฝากด้วยเงินสดณวันที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อนะครับ และหักภาษีณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนดอกเบี้ยที่ได้รับ ตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร กรณีฝากด้วยเช็คจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อทราบผลเรียกเก็บเช็คนั้น สำหรับดอกเบี้ยหากไม่ได้ถอนออกนะครับ หรือนำเงินมาฝากเพิ่มหลังจากวันเปิดบัญชีหรือฝากต่อธนาคารจะถือว่าเงินฝากส่วนที่เกินจากจำนวนเงินเปิดบัญชีครั้งแรกหรือจำนวนเงินที่ฝากต่อนะครับ และจะคำนวณดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์นะครับ และหักภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกเป็นต้นไป สามารถถอนเงินฝากส่วนที่เกินได้ทั้งจำนวนนะครับ แต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่ได้รับดอกเบี้ยณวันที่ฝากนะครับ เงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อหากถอนบางส่วนจนทำให้เงินต้นลดต่ำกว่าจำนวนเงินเปิดบัญชีหรือฝากต่อต้องปิดบัญชีเท่านั้น กรณีถอนเงินต้นหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝาก สิบสอง เดือน หรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำทันใจ ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารณวันที่ผิดเงื่อนไขนะครับ หลังหักภาษีณที่จ่ายนะครับ ตามระยะเวลาที่ฝากเงินนั้นนะ สำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายเกินไป รวมภาษีที่หักณที่จ่ายธนาคารจะหักคืนจากเงินต้นที่ฝากไว้กับทางธนาคาร ทั้งนี้ลูกค้าต้องเป็นผู้ขอคืนภาษีหักณที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากรด้วยตนเอง เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากลูกค้าจะต้องแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจ หรือประสงค์ฝากบัญชีเงินฝากประเภทอื่นๆของธนาคาร ในช่วงระยะเวลานี้นะครับ ผู้ฝากติดต่อแจ้งความประสงค์ที่สาขาที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ครบกำหนดเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ช่วงระยะเวลาที่ผู้ฝากติดต่อธนาคาร และคิดดอกเบี้ยนะครับ ตามประกาศณขณะนั้นจากยอดคงเหลือในบัญชีทุกสิ้นวันนะครับ และจ่ายดอกเบี้ยณวันที่ผู้ฝากติดต่อสาขาที่เปิดบัญชีนะครับ แจ้งความประสงค์ฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจ หรือวันที่ พ้นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่เงินฝากครบกำหนดหักภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกหากบัญชีเงินฝากประจำทันใจครบกำหนดผู้ฝากไม่มาติดต่อที่สาขาที่เปิดบัญชีภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนนับตั้งแต่วันที่เงินฝากครบกำหนดบัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอัตโนมัติเป็นเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจำนวนและอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคารณขณะนั้นนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น หนึ่งแสนหกหมื่น บาทดอกเบี้ย สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน สามร้อยหกสิบห้า วันดอกเบี้ยรับ สามพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับรับไปเลยอัตราดอกเบี้ยไม่ต้องถูกหักภาษีนะที่จ่ายนะครับเพราะว่ายังไม่เกิน สองหมื่น บาทเนาะเพราะนั้นรับไปเลยสรุปเงินต้น หนึ่งแสนหกหมื่น บาทบวกดอกเบี้ย สามพันหกร้อยแปดสิบ บาทเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองนะครับ ก่อนจากการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับมากันในทุกๆวันจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันเพราะนั้นฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอยากให้คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากไหนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างเลย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับสาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ